ให้เบิ่งสอบๆ ก่อน ให้เบิ่งสอบๆ ก่อน พี่น้องว่าอีหยังเอา ใส่ล่ะ นั่นล่ะ เริ่มแต่หมู่เจ้าพุ้นละมา ไปใส่ล่ะหั่นนี่ บ่าวมีอุตส่าห์เบิ่งไว้พี่น้องผม เป็นรอบสุดท้าย เป็นหมู่สุดท้ายของปีเด้อ เป็นรอบสุดท้าย เป็นหมู่สุดท้ายของปี ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว หมู่นี่ หมู่นี่พี่น้อง นี่ ต้นหน้าเจ้าหมู่นั่น ค่อยๆ หาไปเด้อ ยายเด้อ หมู่นี่ก็แม่นนี่ หมู่นี่ หมู่นี่แม่นเบิด นำหน้าเจ้าหมู่นั่นแม่นเบิด มันสิหม่องละสองสามดอกไปนะ เออ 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 หมู่นี่ก็แม่นนี่ ยายค่อยเปิดหาเอา บ่พลาดแน่นอน เพิ่นนะพี่น้อง เออ
เข้ามาเอารถนี่ค่ะแม่
แม่นบ่ยัง
แม่นแล้ว
บ้า มันมาเอาหยังมาสิมาเลียฮอดเฮา เอา ไปพี่น้อง เรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง คือรถขายโอ่ง เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังยาย
ปวกน้ำฝน
อุ้ย เห็ดปวกน้ำฝนพะนะ โชคดีหมู่สุดท้ายของปีนี้ละยาย ย่างหาไปเรื่อยๆ เด้อ มันสิเป็นแถวมาเรื่อยหมู่นี่ ฝั่งทิศตะวันออกก็มี พุ้นอีกทางหนึ่งเห็ดอีหยังพี่น้องไปเบิ่งกัน หม่องนี้ที่บ่าวมีพามาเบิ่ง มันเป็นดงเห็ดปวกฟาน ตัวเห็ดปวกไฟ แต่ว่ามันก็แซมขึ้นกับเห็ดปวกน้ำฝน เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งที่เด็ดอีกหม่องหนึ่ง หม่องหั้นแฮงที่เด็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ หมู่สุดท้ายของปี เอา คันมามื้อคืนนี่มันก็พอดีนั่นแหล้ว หั่นละ เด้เสียมออกไปเอาโลด
ดอกใดมันชะลาแฮงบ่เอาเลยอะ
เออ อีสานบ้านไข่หนุ่ยพี่น้องอยากมาเก็บเห็ด
เฒ่า
มื้อคืนนี้บ่าว
ผู้เห็น
เอา บ่เฒ่า มันดอกส่ำนี้เอง
อ้าวเหรอ
เออ มันดินแห้ง
อ้าว
แม่น เห็ดมันสิขิงๆ ไปเรื่อยตัวหน้าฝน
บ่
แม่น
แข็งแรงเลยอะ
แม่น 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 มันดินแห้งแล้ว มันบ่คือเห็ดปวกจิกตัว เด้เสียมเข้าไปเอาอันเด้ ได้บ่ นี่ล่ะ มันก็ประมาณนี้ล่ะ เห็ดมันดินแห้ง มันบ่แม่นเห็ดเฒ่าเด้นี่
บ่
แม่นครับ
ดอกมันนั่นเป็น
อยู่ฝั่งพุ้นก็มีเด้อ เจ้าต้องย่างอ้อมไปเด้อบาดเด้อ
ค่ะ
ฝั่งทางลุ่มแล้ว เออ นี่คือกัน เพิ่นสิเก็บเห็ด เดี๋ยวไปเบิ่งยายกันดีกว่าเฮา ซี้เป้าแล้ว บ่าวมีพาไปเบิ่งอีกหมู่หนึ่ง อีกหมู่หนึ่ง สถานที่หนึ่งโคตรเด็ดอะ โคตรเด็ด ป่น อุ้ย ป่นใส่กบสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ได้กบเอฟมาให้คุณยายก็ อุ้ย นี่อีกยาย เฮ้ย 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 นี่ก็แม่นพี่น้อง พู้น เพิ่นเก็บเอาอยู่พู้น หมู่นี่ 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 อย่าปากดัง อันนี้พี่น้องว่าเคียอีหยัง เคียหยังใหญ่ มันบ่นี่
มันเหือบ
มันเหือบ เพิ่นว่ามันเหือบว่าซั่น กินได้บ่วะ
กินได้
กินได้ นี่อีกสองดอก สามดอกยาย อู้ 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 ยามนี้เนาะครับเนาะ ดินมันก็แห้งก็ได้แน่เนาะยายเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สิให้ดอกไอ้หนุ่ยว่ามันเฒ่า นี่ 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 ดอกนี้อย่าลืมเอา อย่าลืมเอา อย่าลืมเอา อย่าลืมเอา
มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ยามแล้ง
เป็นยามแล้งยายว่า นี่ โอ้โห โอ้โห นั่น นั่น <laughs> เอายายเก็บไปก่อน ไอ้หนุ่ยมันยังมาพี่บ่ได้มาดอก ให้มันงุมหาอยู่หั่น เบาๆ เบาๆ จับแบบบอบบางพี่น้อง นี่ นี่ นี่
เห็นอยู่
เออ นั่น นั่น
มันบ่ได้จิ้มยากดอก มันอันนี้แล้ว
เออ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ ได้หน่อยได้หลายส่ำใด พี่ พี่เด้อ ที่จะเป็นออกจะเอาหรอบ่ สองสามดอก นี่ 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 อุ้ย ดอกนี้แฮงงามยาย อุ้ย สองดอกนี้แฮงงาม ป๊าด พี่น้อง ป๊าด อุ้ย ดอกนั้นแฮงใหญ่คัก นั่น แฮงใหญ่คัก เอา ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เก็บ
ไหนอ่ะ
ชี้ซื่อมือข่อยไป ย่างเข้าไป
มัน
อุ้ย จีนี่แฮงงามว่ะ เดี๋ยวว่าเห็นจักดอกว่ะ นี่มาจิกาคักเด้พี่น้อง
หาข่อยบ่
เออ เออ ถ่ายพร้อม เฮ็ดคอนเทนต์พร้อม พู้นน่ะดอกบักใหญ่พี่น้อง นี่ของยายจะงามพี่น้องผม นี่ โอ้ย คันเว้าพื้นว่าบ่แห้ง เมื่อคันไปได้บวกหมู่นั่นเครื่องตาเอา คันสิเอา โอ้ โอ้ โอ้ย ดอกนี่พี่น้อง โอ้ย ยาย ขอเต็มๆ ขอเต็มๆ เบิ่ง
เห็นเองเลย
อุ้ย นี่ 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 อยู่ไสนะ อยู่ไสนะยาย โอ้ย สองดอกนี่ไหม เบาๆ พี่น้อง เบาๆ เก็บมันต้องเบาๆ นะยายเนาะ หมู่นี่เด้อยายเด้อ
เออ นี่ มันบ่แม่นฝน นี่ มันก็
นี่ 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 นี่เนาะ
มันก็เก็บง่าย
นี่ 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 หมู่นี่แม่นเบิด
หลาย
แม่นเบิด แม่นเบิด แม่นเบิด
ฝนบ่ได้ตกใส่มันก็เป็นจั่งซี้
สุดม่วน สุดม่วน แม่น เคยตอนเห็ดปวกจิกเกิดอีตายมาเอา อู้วะ มันก็เกิดเห็ดปวกฟานเห็นไหม เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกจิก หลายพี่น้อง
มันบ่ขึ้นไปบอกขวางกูขามหอ
ไปย่างไปอยู่ดีบ่เห็นมันหก เดี๋ยวเราค่อยเชียร์ไป ใจเย็นดิ เก็บของเดี๋ยว เพราะว่าสีดอกมันสิคือใบไม้แห้งอะ นี่จักดอกครับทาง
ผลงานข่อย <laughs> ข่อยบ่เห็นน่ะ
ของยาย เดี๋ยวไปทางใต้ ไปเก็บเอาทางใต้
ค่ะ
นี่คุณ เดี๋ยวให้ยายเราย่างหาเรื่อยๆ มันลีๆ อยู่กระจายกันไปนั่นไหม เออ เห็นอยู่ ฮะ เออ อันนี้เจอเองยอมรับอยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นพ้อเอง
แต่ว่า
โอ้
นี่ไง
โอ้ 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 ค่อยๆ เขี่ยเด้อ มันสิมีอีกเรื่อยๆ นี่แล้วโตกิน อุ้ย พันกันลุ่มอุ้มเลย พันกันลุ่มอุ้มเลย ว้าว
มันหวาน
มันเสื่องกันบ่วะ มันเสื่องกันบ่พี่น้องแนวนี้ โอ้ย กัดกันเอ้ย อุ้ย กัดกันวะพี่น้อง
มันให้มันกินซะ โอ้ย หมู่นี้เต็มเลย
กัดกัน
โอ้ย
เอ้ย ก็บ่ค่อยเปิดเด้
ดอกมันเล็กมากลุง
น้อยก็เอาแล้วเนาะ
เอาเหรอ ยังไง ทำไมหนูเจอมันไม่สวยเลย
เจ้าย่างไปทางลุ่มเหรอวะ ไป ย่างออกพี่เห็นจังสะดวก น้ำไม่ ย่างมาพี่ ย่างมาพี่ ปีหน้าห้ามไม่เก็บเด้อ คือจริงๆ บ่าวมีจองไปแล้ว บ่าวมีมาเพาะพันธุ์ไว้เองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดไปผู้ใดมาก็คือคันพ้อเห็ดอันนี้ก็แปลว่าเห็ดของบ่าวมี คันหมู่เจ้ามาเก็บมาใด คันบ่าวมีพ้อหรือคนอื่นพ้อจังซั่นจังซี่ บ่าวมีสิแจ้งลักทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ สิแจ้งลักทรัพย์ เพราะว่ามันเป็นเห็ดของบ่าวมี หมู่เจ้าบ่มีสิทธิ์สิมาไอ้นี่เด้
ลุง ลุง นี่ ลุง โอ้โห อันนี้เจอเองแล้วเนี่ย
โอ้โห เออ
นี่ นี่ เห็นไหม
ค่อยๆ เอา ค่อยๆ เอา ค่อยๆ เอา โอ้ เพิ่นพ้อเองพี่น้องบ้านนี่ เพิ่นพ้อเองเลยว่า
โอ้
อยู่ทางใต้ อยู่ทางใต้ กึ่ง กึ่ง ค่อยๆ กึ่งเด้อ อย่าฟ้าวกึ่งหิน อย่าฟ้าวกึ่งหิน
เอาไงคะ ขาคือยาวแท้นี่
เอา เห็ดปวกน้ำฝน
ถ้าว่ามันดูว่า
อุ้ย ดอกนี่ไหม ว้าว ว้าว
ขาแบบยาวแท้ มีไหมอะ
คือสิค่อยเกิดมา มันสิค่อยเกิดมาคู่หม่องเด้นี่ อุ้ย นี่นุ้ย ว่าแล้ว
เห็นอยู่ เห็น
นี่ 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 เอาละบาดนี้พี่น้อง เริ่มหมานสิได้เต็มตาไปอีสานบ้านไข่หนุ่ยบาดนี้ เออ เก็บเอา
งามเด้ดอก
มาพี้บาด มันต้องมีละ อยู่พุ้นมี อยู่พี้ก็ต้องมี
โอ้ย หกคักพ่อใหญ่
ข่อยมีเกิบอยู่เด้
มันอยู่หั่นล่ะ
ข่อยมีเกิบอยู่เด้ ข่อยมีเกิบอยู่เด้
อ้าว
นี่เด้ ย่าง มันต้องย่างหาเด้ คอยย่างหา เสร็จละ เสร็จละพี่น้องบาดนี่ เอ้า ค่อยหลงหม่องเห็ดออก เอ้า
นี่ไง
บ่ เออ เอา เอา
ใช่ปะ
แม่น แม่น เห็ดนี่ก็แม่น
ใส่วะ โอ้ย น้อยๆ อุ้ย
โอ้ย พุ่นน่ะ สองสามดอกนั่นเอาอยู่เด้อ โอ้ เดี๋ยว
นี่บ่
นั่น นั่น สามดอกนั่นละ ค่อยๆ หยิบเอา นี่ละ รุ่นสุดท้ายของปีมันจะเป็นแนวนี้ ย่างไปคู่พุ่น อ้อมโรงเรียนไปหั่นน่ะ สิแม่นเบิดนั่นล่ะ ข่อยเบิ่งแล้วยาย
โอ้ย นี่ไง นี่ไงลุง
เฮ้ย นั่น นั่น อุ้ย ดอกนี่แม่
ใช่ปะ กี่ดอก
โอ้โห อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง
ดึงได้นะ มันอันดึงง่าย
สองสามดอกดิ นั่นอยู่ทิศตะเวนออกนั่นอีกดอกหนึ่ง เออ
ค่ะ เฮ้ย ขี้คือมีแต่ตัวแบบ
เอามา
เป้งๆ อ่ะ
ห่วย มันกินมาโดนแล้ว ให้เฮาบ้าง
มันอยู่ใส่ละ โอ้ นี่ดิ
โอ้ย ถืกเหล็ก ถืกเขี้ยไม้มุน ค่อยๆ หยิบเอาตัว
แค่ระวังเหยียบขี้หมาอยู่หั่น ของน่ารัก
เออ ปีนั้นจังหลายเนาะยายเนาะ เกิดอยู่หั่นพี่น้องสองตา
ดอกมันมีหนึ่งอะ
มันบ่ดอกใหญ่ นุ้ย เอาให้ยายบาดนี้ เจ้าเอาไปเก็บเอาหมู่นั่น ให้ยายหาเลาะอยู่นำหมู่นี่ล่ะ คือแถวข้างทางเฮาเอาเบิดแล้ว บ่เป็นหยัง มันสิปนกัน จั่งใด ม่วนบ่พี่น้อง บ่าวมีบอกแล้วว่ามันเร้าใจ มันเร้าใจ แล้วเดี๋ยวย่างอ้อมไปนั่นล่ะ นำคูแดนโรงเรียนนี่ล่ะ แม่นเบิดนั่นแหละ อ้าว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตาม ยายขอเบิ่งแหน่ สิไปเอาหมู่ใหม่ครับไอ้นุ้ย โอ้ย พี่น้อง แกงบักใหญ่ แก้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ